ครับสวัสดีครับผม Golf music shop นะครับวันนี้อยู่กับตู้ลำโพงสิบนิ้วนะครับแล้วก็ขนาดแปดนิ้วนะครับผมแบรนด์ใหม่ล่าสุดนะครับของ ที เอ เค นะครับก็คือตั๊กนั่นเองนะครับผมแบรนด์คนไทยแท้นะครับตัวนี้ก็เป็นงานหุ้มหนัง พี วี ซี นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับของทางเพจเรานะครับตัวนี้นะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวนะครับว่าความสวยงามของลำโพงพวกนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวอันดับแรกมาดูกันที่สิบนิ้วก่อนเลยนะครับ อ่าวันนี้ผมก็นำแอมขยาย เอ วี สามศูนย์สอง เอช นะครับมาทดสอบในวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวให้ดูกันที่ หน้าตาของดอกลำโพงก่อนนะครับอ่าให้ดูกันแบบชัดๆนะครับตัวนี้นะฮะเคลือบมาอย่างดีนะครับเงาวับเลยนะครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นขอบนะครับขอบยางนิ่มนะครับก็ให้คุณภาพเสียงนะครับที่นุ่มลึกฟังสบายนะครับตัวนี้เป็นขนาดสิบนิ้วนะครับส่วนเสียงแหลมนะครับจะอยู่ที่สี่นิ้วนะครับก็สวยงามแบบนี้เลยครับด้านหน้าของเขาก็จะมีตะแกรงนะครับแบบนี้นะครับเป็นตะแกรงผ้านะครับก็จะมีแถมไปให้ทุกใบนะครับตัวนี้นะครับผมด้านล่างของเขานะครับรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับก็จะมี port ระบายลมนะครับ หนึ่งตู้นะครับจะมีสอง port แบบนี้นะฮะก็คุณภาพเสียงเบสนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตู้ลำโพงชุดนี้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวทดสอบเสียงให้ลูกค้าทุกท่านได้ฟังนะครับว่าคุณภาพเสียงนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับทางด้านของช่อง speaker นะครับอ่าว่าเป็นยังไงนะฮะตัวนี้ผมก็ต่อไว้หนึ่งคู่นะครับ ต่อไว้สำหรับทดสอบให้คุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับรับฟังกันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันที่ช่อง speaker ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ดำแดงนะครับก็คือขั้วบวกขั้วลบนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเราสามารถเสียบสายลำโพงนะครับก็ต่อใช้งานได้ทันทีนะครับ สวยงามนะครับงานเนียนๆลายไม้สักทองนะครับตัวนี้ทางด้านของแปดนิ้วนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับดอกก็จะเป็นแบรนด์ของตั๊กนะครับแบรนด์คนไทยเลยนะครับตัวนี้ งานเนียนๆแบบนี้นะครับ เสียงแหลมตัวนี้จะอยู่ที่สามนิ้วนะครับสำหรับตู้แปดนิ้วนะครับด้านหน้าของเขาก็จะมีตะแกรงผ้าแบบนี้แถมมาทุกใบนะครับก็ครอบปิดกันหนูกันแมลงกันเด็กนะครับที่จะจิ้มดอกให้ทะลุนะครับก็สามารถครอบป้องกันไว้ได้นะครับสำหรับตู้ชุดนี้โอเคส่วนขนาดตู้นะครับก็สนใจก็สามารถทักสอบถามได้นะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับคลิปนี้จะไม่ได้บอกนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น รูปไว้นะครับแล้วก็มีขนาดนะครับไว้ให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูกันนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงกันเลยนะครับวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็นำ แอม เอ วี สามศูนย์สอง เอช รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอส ดี card ได้นะครับมาทดสอบในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาทดสอบระบบเสียงเลยวันนี้ก็เสียงดังนิดนะครับพอดีทำ ที่จอดรถอยู่ด้านข้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณภาพเสียงนะครับ ดอกขนาด สิบ นิ้วนะครับคุณภาพเสียงนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตู้คู่นี้นะครับ วันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับต้อนรับแบรนด์ใหม่นะครับแบรนด์ตั๊กนะครับแบรนด์ของคนไทยนะครับ ก็จัดโปรโมชั่นไปเลยครับจากราคาปกตินะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับหนึ่งคู่นะครับสองใบนะครับพร้อมฝาครอบนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับสำหรับขนาดดอก แปด นิ้วนะครับก็ราคาจะอยู่ที่หนึ่งคู่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถทักข้อความเพจนะครับสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ